สวัสดีครับสวัสดีครับผมสร้างจอยอีสานบ้านของเฮาครับผม มื้อนี้ก็ สวัสดีทุกทุกท่านพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนนะครับเนาะที่เข้ามารับชมที่เข้ามาติดตามที่เข้ามาเป็นกำลังใจครับผม มื้อนี้ก็พาพี่พี่น้องมาหาเลาะเบิ่ง สวนถั่วครับผม ถั่วก็บ่งามหรอกครับบักถั่วแล้งจังซี่ล่ะครับฝนก็บ่ตกครับผม ก็ พอได้ตำอยู่ครับผม ไปครับผมเดินส้มกันไปเรื่อยๆครับผมว่าจะมีหน่วย หลายบ่ครับ ครับบักถั่วกะหน่วยห่างๆเนาะครับเนาะ ปุ๋ยกะได้ใส่เที่ยเดียวครับผมยากะสีดเที่ยเดียวครับกะได้เท่านี้กะ ถือว่าโอเคแล้วครับผม หน่วยใหญ่กะแก่ก็มีครับผมกะเก็บบ่ทันครับผม กะ ปลูกไว้ก็พอได้ตำเนาะครับเนาะกะ พ่อให้พี่น้องได้กินน้ำแหน่กะไปตลาดตะลีน้ำแหน่ซั่นล่ะเนาะครับเนาะ ครับผมก็เลาะเบิ่งสวนถั่วก่อนไปทำงานในมื้อเช้าเนาะครับเนาะกะ อากาศกะ กำลังพอดีพอดีครับผม ก็ฟังเสียงนกเขาคันไปนำกับบรรยากาศก็ ดีสบายครับผมอยู่ทงอยู่ทาอยู่บ้านนอกคอกนาเฮาก็เป็นซี่แล้วครับผมอิหยังพอปลูกกินได้ก็ปลูก อันใดพอซื้อเฮาก็ซื้อเนาะครับเนาะ ปลูกก็กินน้ำแหน่ขายน้ำแหน่ครับผมเหลือกินก็ขาย ให้พี่ให้น้องนำเนาะครับผม ครับผมกะ ถั่วกะใหญ่ก็มีน้อยก็มีเนาะครับเนาะ กะเพิ่งขึ้นก็มีครับผม เพิ่นก็เก็บมาเที่ยสองเที่ยแล้วครับก็ไปตลาดสองเที่ยแล้วครับผม กะผมก็มีเวลามาถ่ายให้เบิ่งเนาะครับเนาะกะมื้อนี้กะ ได้ไปเฮ็ดงานสายจักหน่อยก็เลย มามาถ่ายพี่ให้น้องเบิ่งจักหน่อยกันนะเนาะครับผมบักถั่วก็บ่งามหรอกครับกะปลูกเท่านี้แหละครับ ก็พอได้เก็บอยู่เก็บกินครับผม ครับผมกะ เดินส้มกันไปเรื่อยนะครับเนาะกะเท่าที่เห็นนี่แหละครับผม หมักทั่วกันหน่วยห่างๆสิละครับผม กะ ปลูกไว้กับบ่หลายร่องหรอกครับผม ฝนก็บ่ค่อยตกก็คือว่าล่ะปีนี้ ปลูกหยังก็บ่ค่อยงามครับผมปีนี้ ครับผมกะบรรยากาศยามมื้อเช้ากะเป็นซี่เนาะครับเนาะกะ ก่อนไปเฮ็ดการเฮ็ดงานกะมาหาเลาะหัวเลาะสวนทุกคนครับผม ถามชมบรรยากาศนำสวนทั่วไปทุกคนครับผม บรรยากาศเย็นๆฟังเสียงนกเสียงการ้องเสียงนกเขาขันครับผม กะมีความสุขอีกแบบครับผม ครับผมหน่วยแก่ก็หลายเนาะครับเนาะกะ ข้าไปเอาแต่ดอกไม้หลายกะ บ่ได้มาเบิ่งครับผมก็เอาบ่ทันเนาะครับเนาะกะ แก่ก็หลายครับผมแก่ก็บ่เป็นหยังครับผมกะเก็บให้ปลาเนาะครับซุมแก่ก็ได้ ซุมพอกินเขาก็ไปกินเนาะครับเนาะ กะบ่ได้ถิ่มหรอกครับของอยู่นี่ก็ได้ ครับผมในหัวในสวนก็สีหกๆจังหน่อยนะครับเนาะก็ช่วงนี้ก็งานเข้าคือว่าล่ะครับบ่มีเวลามาตัดหญ้าครับผม ก็จุดงานมื้อใดบ่ครับก็จะได้มาตัดหญ้าก็มีแต่เฒ่าแม่เราอยู่สวนนะครับเนาะผมก็ไปเฮ็ดการเฮ็ดงานเนี่ยครับผม ก็เลยสวนก็รกแหน่ครับผม มื้อใดว่างก็ได้มาตัดครับผมมื้อใดไปเฮ็ดการงานก็ได้ไปครับผม อันนี้ก็เบี้ยดอกดาวเรืองเนาะครับเนาะ ก็เพิ่นเตรียมสิปลูกชุดใหม่แล้วครับดาวเรืองจักสิได้ผลบ่ชุดรุ่นนี้ก็ได้ครับผม ก็ติดตามต่อไปครับผม ครับผมสุดท้ายนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณทุกทุกท่านที่เข้ามาติดตามที่เข้ามารับชม ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันเนาะครับเนาะ ก็ ก็ขอตัวไปทำงานก่อนครับวันนี้ ก็ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ